สวัสดีค่ะปาหนันนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับแผนธุรกิจของบริษัท Successmore กันนะคะ ว่าเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาแล้ว เราจะรับรายได้จากแผนธุรกิจนี้ได้อย่างไรบ้าง เริ่มต้นเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็คือเราสมัครสมาชิกก่อนนะคะ300 บาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ การทำธุรกิจเนี่ยจะมีตำแหน่งให้เลือกอยู่2ตำแหน่งเท่านั้นเอง ก็คือตำแหน่งแรกจะเป็น Supervisor นะคะอยู่ที่750 PV ใช้เงินอยู่ประมาณ 3,000 บาท ถ้าเป็น X นะคะ ก็ 3,000 PV ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ มีแค่2ตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะ ก็คือสามารถเป็นนักธุรกิจรับรายได้ครบทุก ข้อของแผนการตลาดแล้ว ส่วนแผนการตลาดเนี่ยเราเริ่มจากข้อแรกนะคะ ขายปลีก มีกำไรจากตรงนี้ประมาณ 25-30% นะคะ ยกตัวอย่างเลยสินค้าที่เป็นตัวเด่นที่สุดของบริษัทนะคะ ก็คือเป็นตัวไฟโตวีดีท็อกราคาสมาชิก อยู่ที่850 บาทนะคะ เราสามารถขายได้ตามราคาข้างกล่องเนี่ยคือ 1,250 นะคะ สามารถขายได้ถึงราคานี้เลยก็จะมีกำไรอยู่ประมาณ400 บาทต่อกล่องนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ ก็คือจะเป็น โบนัสค่าแนะนำนะคะ ถ้าเราเป็น supervisor นะคะ ค่าแนะนำเราจะได้ ชั้นลูกชั้นเดียวนะคะ 30% ส่วนชั้นหลาน เราจะไม่ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นในตำแหน่ง X เราจะได้ 30% ชั้นลูก แล้วก็ชั้นหลานอีก 10% นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็น X นะคะ สปอนเซอร์ X มา1คน เรามีรายได้จากการสปอนเซอร์900นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าลูกของเราไปสปอนเซอร์คนอื่นๆมานะคะ เราได้อีก300 บาท ทุกคนนะคะ แล้วส่วนรายได้ข้อต่อไปนะคะคือข้อ3 Star Maker หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปั้นดาวนะคะ การที่เราจะมีรายได้จากข้อ Star Maker เนี่ยตัวเราเนี่ยเราต้องเป็น star ก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวเราใช่ไหมคะ เราสปอนเซอร์ A มานะคะ สมมติว่าเราเป็น X สปอนเซอร์ B มา ทุกคนเป็น X หมดเลย นะคะ ก็เท่ากับตัวเราเนี่ยเป็น star X ด้วย แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งในโครงสร้างนะคะยังไม่ได้เป็น X ก็ถือว่าเรายังอยู่ใน Star Sup นะคะแล้วทีนี้โบนัสข้อนี้ก็คือเขาให้เราไปช่วยลูกของเราอะค่ะให้เขามี Star เหมือนกันก็คือ A สปอนเซอร์ A1 ใช่ไหมคะA1 เป็น X เหมือนกัน หรือว่า A2 เป็น Sup นะคะ ตรงนี้ก็เท่ากับว่า A1 เนี่ยก็จะเป็น Star Sup นะคะ Star Sup จะมีรายได้อยู่ที่400 บาท นะคะส่วน Star X มีรายได้อยู่ที่ 1,800 บาทนะคะต่อ1 Star แต่ถ้าสมมุติว่าในโครงสร้างของเรามันไม่ได้เป็น X ทั้งหมดนะคะแล้วมีการอัปเกรดภายใน60 วันเนี่ยก็รับรายได้เพิ่มนะคะอีก800 บาท ก็เท่ากับรวมแล้วเป็น 1,200 นะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะก็คือจะเป็นโบนัส cycle นะคะ ข้อ 4 ข้อนี้นะคะจะเป็น รายได้หลักของเราเลยทีเดียวนะคะสำหรับในการทำธุรกิจนะคะ1 cycle นะคะก็เท่ากับข้างแข็ง 2,250 คะแนนนะคะข้างอ่อน 1,500 คะแนนทีนี้ Sup กับ X เนี่ยจะต่างกันตรงที่ Sup นะคะ1 cycle รับรายได้600 บาท ถ้าเป็น X นะคะ1 cycle รับรายได้720 บาท ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันจะแตกต่างยังไงนะคะสมมุติว่าเรามีคะแนนข้างอ่อนนะคะอยู่ 60,000 PV นะคะ ถ้าเป็น Sup เราจะรับรายได้อยู่ที่ 24,000 บาท แต่ถ้าเราเป็น X นะคะรายได้จะอยู่ที่ 28,800 บาท ค่ะตรงนี้ก็จะต่างกันอยู่ที่ 4,800 บาทนะคะก็นี่ทำไมเราถึงแนะนำให้ทุกท่านนะคะอัปเกรดเป็น X ให้หมดนะคะแล้วก็ส่วนเนี้ย ถ้าเราเป็น X นะคะ รายได้ของเราอ่ะต่อเดือนนะคะอยู่ที่ 1,152,000 บาท ต่อรอบเลยทีเดียวนะคะส่วน ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็น Matching Bonus ก็จะเป็นรายได้ต่อเนื่องมาจากข้อที่ 4 นะคะ Matching Bonus เนี่ยคือเราจะจ่ายอยู่ที่ 50% ชั้นลูกนะคะ 20% หลาน 20% แล้วก็เหลน 10% นะคะ โบนัสข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่า one time bonus จ่ายครั้งเดียวนะคะ เป็นโบนัสสำหรับคนที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Diamond ขึ้นไป เป็นโบนัสพิเศษจ่ายครั้งเดียวนะคะถึง Royal Diamond นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 150,000 บาทนะคะ จนถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะบริษัทก็ยังมีจัดทริปท่องเที่ยวให้อีกปีหนึ่ง3ทริปนะคะเราสามารถเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวได้ทุกทริปเลยแล้วก็วันนี้นะคะเราเป็นวงกลมวงแรกของธุรกิจของเราทุกคนสามารถมีรายได้กับบริษัทได้ทุกข้อเหมือนกันทั้งหมดนะคะสำหรับใครที่สนใจ หรือว่ากำลังมองหาธุรกิจอยู่นะคะลองเข้ามาศึกษาแผนการตลาดของ Successmore นะคะที่นี่ทำให้คุณเป็นมนุษย์เงินล้านได้แล้วก็ ทีมของเรานะคะยังมีการสอนเกี่ยวกับ Digital Marketing นะคะซึ่งจะทำให้การทำงานของคุณง่ายขึ้นเปลี่ยนการทำงานแบบเดิมๆเป็นการทำงานแบบใหม่ๆถ้าสนใจข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมนะคะติดต่อได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างเรายินดีต้อนรับและให้คำแนะนำสวัสดีค่ะ